สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ของห้องเรียนออนไลน์วิทยาศาสตร์ครูดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องการหยิบออกและการร่อนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เราจะมีการทดลอง เดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ เรามารู้จักคำว่าสสารกันก่อนนะคะ นิยามของสสารก็คือ มีมวล ต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นสสารทั้งสิ้นเลยค่ะ รวมทั้งตัวเราด้วยนะคะ เมื่อรู้จักคำว่าสสารมารู้จักคำว่าสารด้วยนะคะ สารก็คือสสารที่ศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติและองค์ประกอบที่แน่นอนแล้วนะคะ การแบ่งสารนะคะ เราแบ่งตามสถานะเป็นเกณฑ์ก็แบ่งออกเป็นของแข็งนะคะ ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ ในส่วนของบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสารที่เป็นของแข็งกันนะคะ แล้วเราจะแยกสารที่เป็นของแข็งได้อย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ว้าว น่ากินไหมคะนักเรียน อันนี้เป็นรูปพริกเกลือกับพริกป่นนะคะ ฮ่ายหิวจังเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้แกล้งนักเรียนนะ อ่า นี่คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากกันนะคะ ในนี้นะคะมีของแข็งที่ ที่เห็นก็คือมีพริก มีเกลือนะคะ ทั้งสองอย่าง มีน้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้ครูต้องการให้เรียนเห็นภาพว่าของแข็งที่อยู่ผสมกันเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือก่อนที่เราจะมาผสมกันถูกไหมคะ เรามีน้ำตาลทรายนะคะ มีพริกป่น แล้วก็มีเกลือป่นหยาบนะคะ ทั้งสามชนิดเนี่ยเป็นของแข็ง เมื่อเราเอามาผสมกันเนี่ย มันก็จะได้เป็นสูตรพริกเกลือนะคะ อันนี้ครูเอามาจากครัวคุณต๋อยค่ะ ไหนๆก็เป็นสูตรพริกพริกป่นพริกเกลือแล้วนะ เรามาดูสูตรพริกสดกันมั่ง นี่ครูโบ๊ทชวนชิมเลยนะคะ น่าทานไหมคะ แหมใช้จิ้มมะม่วงเปรี้ยวระกำสละสับปะรด ฝรั่งตะลิงปิงมะเขือมะเขือเทศราชินีแล้วก็ผลไม้ดอง อือหือ ใครชอบพริกสีเขียวก็ใส่พริกสีเขียวได้นะคะ ครูโบ๊ท confirm ครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนออกนอกทะเลเยอะไปนะคะ เรามาเริ่มการเรียนรู้ของเราดีกว่าค่ะ ครูต้องการให้เรียนเนี่ย จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือสังเกต อธิบาย เปรียบเทียบนะคะ วิธีการแยกสารผสมที่ประกอบด้วยของแข็งที่มีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ จุดประสงค์นี้นักเรียนต้องสังเกตเป็นนะคะ อธิบายได้และก็เปรียบเทียบได้ค่ะ อ่าวัสดุอุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ก็มีข้าวเปลือกค่ะ มีครกและก็สากนะคะ มีกระด้งหรือถาดนะคะ แล้วก็มีตะแกรงค่ะ ไปเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ อ่าครูก็เตรียมครกไว้แล้วนะคะ อ่าต่อไปครูก็เตรียมข้าวเปลือกค่ะ วิธีทำกิจกรรมนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนตำข้าวเปลือกเบาๆนะคะ ให้เปลือกกระเทาะออกจากเมล็ดข้าว ให้ได้ข้าวสารมากที่สุดค่ะ นักเรียนสังเกตสารเนื้อผสมที่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกการทดลองได้เลยค่ะ
ตำจนกว่าเปลือกเนี่ยมันจะแตกออกมานะคะ แล้วนักเรียนก็จะเห็น เมล็ดข้าวสารที่อยู่ข้างในนะคะ ที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะคะ
อ่าต่อมานะคะเราก็ร่วมกันอภิปรายนะคะ หาวิธีต่างๆ ที่จะใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมนะคะ คุณครูก็จะลองวิธีของคุณครูก็คือการ อ่าเขาเรียกการฝัดนะคะ ไปดูเลยค่ะ อ่าต่อไปนะคะเราก็จะเลือกวิธีที่จะแยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมนะคะ อ่ะให้นักเรียนคิดมาสองวิธีนะคะ แล้วก็บอกเหตุผลด้วย ส่วนคุณครูเนี่ยจะลองวิธีของคุณครูดูนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะว่าครูใช้วิธีอะไร
อ่าเมื่อกี้นะคะครูไปกวาดออกนะคะ เพื่อแยกออกมาเนี่ย นะบางอันเนี่ยมันก็จะออกมาแล้วนะ แบบนี้นะครูก็สามารถที่จะหยิบออกมาได้เลยค่ะ นี่เมล็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย นะคะ อันนี้เป็นข้าวสารแล้วนะคะ
อ่านักเรียนก็บันทึกในใบงานได้เลยนะคะ ใบงานจะอยู่ในหน้า สี่สิบห้า สี่สิบ เอ่อ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า นะคะ เป็นใบงานที่ ศูนย์หนึ่ง การแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากกันค่ะ นักเรียนดูนะคะ ผลการสังเกต ลักษณะของสารเนื้อผสมที่ได้จากการตำข้าวเปลือกนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่าหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นักเรียนลองบันทึกลงไปเลยนะคะ ตามลักษณะที่นักเรียนเห็นเลย ดูภาพของคุณครูก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำการทดลองเองก็ดูของตัวเองเลยนะคะ ผลการอภิปรายนะคะ วิธีที่ใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมนะคะ วิธีแรกนะคะ ถ้าเป็นคุณครู คุณครูก็จะหยิบออกค่ะ ถ้าเป็นนักเรียน นักเรียนก็ลองคิดเองนะคะ ข้อที่สอง นักเรียนจะทำยังไงให้ข้าวสารแยกออกมาจากข้าวเปลือกคะ อ่า นักเรียนก็บันทึกข้อสองของตัวเองไปเลยนะคะ เริ่มบันทึกได้เลยค่ะ ผลการอภิปรายแล้วก็การสังเกตนะคะ วิธีการที่เลือกนะคะ เพื่อใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมก็คืออะไรคะ อ่า นักเรียนเลือกอะไรคะ วิธีที่หนึ่ง บันทึกเลยค่ะ เหตุผลด้วยนะคะ เพราะอะไร วิธีที่สองเลยค่ะ และอย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะคะ ว่าเราเลือกใช้วิธีนี้เพราะอะไรค่ะ อ่า นักเรียนเห็นตารางไหมคะ ตารางที่หนึ่ง ชนิดของสารและลักษณะของสารที่แยกได้นะคะ ของแต่ละวิธี อ่ะ วิธีต่างๆเนี่ยลอง ลองเขียนลงไปสิคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ จะแยกยังไงเอ่ย อ่ะ ลองดูนะ ผลการสังเกตเป็นยังไงคะ นักเรียนก็ไปบันทึกได้เลยนะ ผลการสังเกตนะคะ ลักษณะของสารเนื้อผสมที่ได้หลังจากตำข้าวเปลือก นักเรียนสังเกตเหมือนคุณครูไหมคะ มันมีสารหลายอย่างปนกันถูกไหมคะ มีเมล็ดข้าวสาร มีเปลือกข้าวนะคะ หรือแกลบเนี่ย แล้วก็มีเมล็ดข้าวเปลือกด้วยนะคะ สำหรับวิธีที่ใช้แยกเมล็ดข้าวสารออกจากสารเนื้อผสมนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการหยิบออกค่ะ เราจะใช้การหยิบออกเหมือนที่คุณครูทำใช่ไหมคะ อ่า บางคนสังเกตเห็นว่าครูทำไมคะ ครูฝัดด้วยนะคะ แล้วก็มีการร่อนด้วยนะคะ แต่คุณครูไม่ได้ใช้วิธีการร่อน นักเรียนลองใช้ดูนะคะ จากตารางที่หนึ่งนะคะ วิธีที่เราจะใช้ก็คือการหยิบออกค่ะ ชนิดของสารที่แยกได้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวสารนะคะ ลักษณะของสารที่เราแยกได้ก็จะเป็นของแข็งสีน้ำตาลอ่อน รูปร่างยาวรีค่ะ ต่อไปเป็นการฝัดนะคะ การฝัดเนี่ยเราจะได้ชนิดของสารที่แยกได้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวสารแล้วก็เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ลักษณะของสารที่เราแยกได้ก็จะเป็นของแข็งสีน้ำตาลอ่อน รูปร่างยาวรีค่ะ อันนั้นคือเม็ดข้าวสารนะคะ ส่วนเมล็ดข้าวเปลือกก็จะเป็นของแข็งสีเหลือง รูปร่างยาวรีค่ะ การร่อนนะคะ การร่อนก็จะได้ออกเป็นเมล็ดข้าวสารกับเมล็ดข้าวเปลือกนะคะ เมล็ดข้าวสารก็จะลอดลงไปได้นะคะ แต่ถ้าเมล็ดข้าวเปลือกก็อาจจะลอดไม่ได้นะคะ ลักษณะของสารก็จะเป็นของแข็งสีน้ำตาลอ่อนขนาดเล็กนะคะ ส่วนเมล็ดข้าวสารและเมล็ดข้าวเปลือกที่มีขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะมีของแข็งนะคะ สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ของแข็งสีเหลือง รูปร่างยาวรีค่ะ สรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ เมื่อตำข้าวเปลือกก็จะได้สารหลายอย่างปนกันนะคะ ซึ่งเราเรียกมันว่าสารเนื้อผสมค่ะ เมล็ดข้าวสาร เปลือกข้าวสาร หรือแกลบนะคะ รำข้าว สถานะก็เป็นของแข็งค่ะ วิธีแยกก็คือใช้การหยิบออก หรือการฝัด หรือการร่อนนะคะ นักเรียนทำการทดลองไปแล้ว บันทึกผลไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ความรู้มากมายเลยนะคะ สำหรับเรื่องการหยิบออกและการร่อน คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ